สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะคะ อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบ เอ้ย ร้อยห้าสิบแปดนะคะ วันนี้มีพระมาให้รับชมทั้งหมด ยี่สิบห้า รายการนะคะ รายการที่หนึ่งถึงรายการที่ยี่สิบนะคะ จะเป็นองค์ละสามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ถึงรายการที่ยี่สิบห้านะคะ จะเป็นรายการละห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกโอนนะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปรับชมพระรายการที่หนึ่งกันนะคะ พระรายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่โต๊ะกนกช้างนะคะ โอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะกนกช้างนะคะ ต่อไปรายการที่สองนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ โอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่สองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่สามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะคะ ต่อไปรายการ ที่สี่นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่สี่นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ ต่อไปรายการที่ห้านะคะ เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ห้านะคะ เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานนะคะ ต่อไปรายการที่หกนะคะ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่หกนะคะ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระชัยวัฒน์ไม่ทราบที่นะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระชัยวัฒน์ไม่ทราบที่นะคะ ต่อไปรายการที่แปดนะคะ เป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะ โอเคนะคะกับพระรายการที่แปดนะคะ เป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะ ต่อไปรายการที่เก้านะคะ เป็น เหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่นแรกนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่เก้านะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่นแรกนะคะ ต่อไปรายการที่สิบนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อยอดนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่สิบนะคะ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อยอดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ฐานแซมนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะ เป็น พระผงพายคู่หลวงปู่ทิมนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่สิบสองนะคะ เป็นพระผงผายคู่หลวงปู่ทิมนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะ เป็นพระสมเด็จสามเหลี่ยมนะคะ กุเจดีย์เล็กนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่สิบสามนะคะ เป็นพระสมเด็จ สามเหลี่ยมนะคะ กุเจดีย์เล็กนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดผ่าปากนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดผ่าปากนะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหัวโตนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหัวโตนะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ เป็นพระปิดตายันยุ่งนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่สิบหกนะคะ เป็นพระติดปิดตายันยุ่งนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ จะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่รอดนะคะ วัดบางละมุงนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่รอดวัดบางละมุงนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะ เป็นพระปิดตาวัดอนงนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่สิบแปดนะคะ เป็นพระปิดตาวัดอนงนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่สิบเก้านะคะ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะ จะเป็นพระชินราชใบเสมาเนื้อชินนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นพระชินราชใบเสมาเนื้อชินนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ถึงรายการที่ยี่สิบห้านะคะ จะเป็นองค์ละห้าร้อยบาทแล้วนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญนาคปกนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญนาคปกหลวงปู่ทิมนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะคะ โอเคนะคะ กับรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ รุ่นสองนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ รุ่นสองนะจ๊ะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ ก็เป็นรายการสุดท้ายแล้วนะคะของ อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง เหมือนกันนะคะ พระรายการที่หนึ่งถึงรายการที่ยี่สิบจะองค์ละสามร้อยนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ถึงรายการที่ยี่สิบห้าจะเป็นห้าร้อยบาทนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้ช่องมาชมพระเครื่องพระเหมาด้วยนะจ๊ะ วันนี้ขอจบ อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจ้า